วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการประกอบหินเจียครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ อ่า แกะสายออกก่อนนะครับ นี่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ให้เห็นชัดๆเลย นี่ครับ อ่าวางไว้ก่อนครับ นี่คือบูทนะครับบูท นี่คือใบแต่ละใบนะครับจะแตกต่างกันไป แก้ก่อนครับแก้ก่อน อ่าอันนี้เป็นใบตัดนะครับใบตัด ใบตัด ย่อ อ่านไม่ออกครับ ส่วนอันนี้เป็นใบหินเจีย อ่า วันนี้เราจะใส่ใบตัดกันนะครับ